สวัสดีครับ พบกับรายการสยามดารานิวส์ช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงแบบเต็มอิ่ม มาเริ่มต้นช่วงแรกกันเลยกับข่าวหน้าหนึ่งครับ เริ่มต้นข่าวแรกกันที่หนุ่มตั้มวราวุธครับ เขานั้นก็ยอมรับว่ากลัวจะหน้าแตกไม่กล้าเดินหน้าจีบสาวแซมมี่ครับ
ไม่กล้าออกตัวแรงแต่ยอมรับว่าปลื้มนักแสดงสาวแซมมี่คาเวลอย่างหนักค่ะ นั่นก็คือนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธที่ก็บอกว่าตกหลุมรักฝ่ายหญิงเขาอย่างจัง ซึ่งทางด้านสาวแซมมี่เองก็ชื่นชอบในตัวเขาเหมือนกันค่ะ โดยถ้าฝ่ายหญิงเปิดโอกาสให้จีบก็พร้อมที่จะเดินหน้าสานสัมพันธ์อย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดว่าจีบเพราะกลัวหน้าแตก และถ้าเป็นไปได้ลึกๆก็หวังว่าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับสาวแซมมี่เหมือนกันค่ะ
ก็ก็ก็ชื่นชอบกับชอบก็คงคล้ายๆกัน ไม่คล้ายเหรอ ก็ชอบด้วยแหละ ก็คือเราเราได้เข้าไปดู ไอ จี เขาแหละ เหมือนกับแบบว่าเออเขาก็น่ารักดี นะครับผมแล้วก็ได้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 เข้าไปดูในการที่แบบมีคลิปเวลาเขาไปออกงานอะไรอย่างเงี้ย ดูไลฟ์สไตล์เขาเราก็รู้สึกว่าเขาน่ารัก ก็ตกหลุมรักก็ลง ไอ จี เลยครับ
ถึงขั้นจีบนะคะ
ไม่ได้จีบไงคือตกหลุมรักใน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 สิ่งในความน่ารักของเขาไง พี่ว่าผมน่าจีบ <laughs> ผมก็ไม่กล้า ถ้าถ้าเกิดว่าผมบอกจีบเนี่ยครั้งหน้าพี่เอาเข็มมาเย็บหน้าผมเลยนะคือหน้าแตกเรากลัวกลัวหน้าแตกเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ถึงขั้นจีบเพราะเรารู้ว่าความเป็นไปได้คงคงยากเหมือนกันเขาก็ก็มีการเจอกันบ้างนะครับเขาก็ยังยังคงบอกว่าเขายังชื่นชอบผลงาน แล้วก็ติดตามดูทุกคลิป โดยเฉพาะสี่โพธิ์ดำ เออเขาจะตามดูเขาจะบอกว่าผมคือลูกสาวของเขา เพราะว่าเขาชอบเวลาผมแต่งหญิงมากๆ อะไรอย่างนี้
มีโอกาสคุยกันขนาด
จะมีโอกาสอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกันอีกกันไหมนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาเนี่ยจะมีไหมครับ
อะไรนะฮะ
โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์
การพัฒนาเหรอครับผม จริง ๆ แล้ว มันอยู่ที่เขาเลยนะ <laughs> ผม คือถ้าอ่ะถ้าผมไปขนาดนี้แล้วอะถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขารู้สึกว่า เออชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คง มันก็มันก็ดีนะผมว่าแต่ว่าคงไม่เป็นไปไม่ได้อ่ะ อืม ครับผมที่ผมไม่กล้าใช้คำว่าจีบเพราะผมกลัวหน้าแหกเหมือนกันนะเออ ถ้ามีโอกาสก็คงจะจีบแหละครับผม ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะ ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ก็คุยไลน์เขาก็จะมาถามว่าเอ๊ะไปไปงานมุกไหนดีอะไรยังไง ก็คงจะเขาคือเขาชื่นชอบเราจากผลงานเขาก็เลยถามว่าเวลาไปออกงานจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันก็มีคุยบ้างไม่ทุกชั่วโมง ทุกชั่วโมงผมจะเอาตอนไหนทำงาน
น่าอิจฉาจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มมากความสามารถพีเคปิยวัฒน์ที่ก็มาเปิดเผยว่าได้หวานใจอย่างสาวโยเกิร์ตรวีวันเป็นสารถีขับรถมาส่งถึงงาน My Beat สองพันสิบหก ที่หนุ่มพีเครับหน้าที่เป็นพิธีกรพร้อมกับงานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ยังได้พูดถึงวันเกิดของแฟนสาวที่ใกล้จะมาถึงว่าปกติให้ของขวัญกับฝ่ายหญิงเป็นประจำอยู่แล้วแถมยังบอกอีกว่าสาวโยเกิร์ตได้ของขวัญที่ดีที่สุดแล้วซึ่งก็คือตัวของหนุ่มพีเคนั่นเองส่วนปีนี้ค่ะจะมีอะไรพิเศษให้กับฝ่ายหญิงไหมคงจะต้องดูคิวงานอีกทีโดยตอนแรกตั้งใจอยากจะพาไปเที่ยวต่างประเทศแต่ตอนนี้ต่างคนต่างงานยุ่งเลยขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆกันก็พอค่ะ
วันเด็กครับ เด็กมาส่งครับเพราะคนขับรถไปบวชนะฮะเขาก็น่ารักอุตส่าห์ฝ่ารถติดมาส่งให้ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้หลังจากเสร็จงานนี้แล้วก็ค่อยไปฉลองวันเด็กกับเด็กของเรา เฮ้ย บ้า ปีใหม่ก็ให้คริสต์มาสก็ให้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็วันเกิดเขาก็ก็มีให้อีกโน้นโน้นไม่ให้ตลอด ให้ตให้ตลอดอยู่แล้วครับ วันธรรมดาก็ให้ แต่จริง ๆ แล้ว จริง ๆ แล้วเขามีของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเขาแล้วก็คือผมนั่นเองครับ ต้องดูก่อนครับดูก่อนว่าคิวถ่ายละครเขาเยอะขนาดไหนหรือคิวงานเยอะขนาดไหนอาตอนแรกก็ตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะพาไปต่างประเทศอีก แต่ตอนนี้คือต่างคนก็ต่างงานปีปีนี้งานเยอะขึ้นค่อนข้างมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแต่ยังไงก็ขอให้อยู่ใกล้ๆกันพอ และไอ้ฉลองเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้ครับตราบใดที่มีเวลาว่างมีเงินไปได้ตลอด
บอกเลยค่ะว่าไม่ทราบมาก่อนเรื่องที่หนุ่มคู่จิ้นอย่างชอนจินดาโชติในตอนนี้ค่ะกำลังมีข่าวพัวพันกับนางเอกสาวคนอื่นๆมากมายเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้ค่ะสาวเอสเธอร์สุปรีลีลาไม่ซีเรียสและก็ไม่หวั่นว่าจะส่งผลกระทบกับกระแสคู่จิ้นอาจจะไม่แรงเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
อุ๊ยอันนี้หนูไม่รู้เลยค่ะ เจอแต่กอง
เออ
เจอแต่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เราได้ตามข่าวพี่เขาบ้างไหมครับ มีทั้งข่าวทั้ง
ไม่
ยิปซี ทั้งพี่โกะ หรือแม้กระทั่งกับเราเองที่ก่อนหน้านี้
อุ๊ยไม่ อัน อันนี้หนูไม่รู้เลยค่ะใช่
อืม
โอ้ยหนูว่าอันนี้แล้วแต่คนดูเลยค่ะใช่จริง
อืม อืม
แฟนคลับได้มีมาไหมคะ ไม่อยากให้ไปจิ้นกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออๆกระแส
ๆโอ้ยไม่มีเลยนะคะแฟนคลับอ่าทั้งคู่ของพี่ชอนแล้วก็ของหนูน่ารักมากๆค่ะคือเขาเหมือนแต่ละคนก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเขาเข้าใจค่ะอ๋อเหมือนเดิมค่ะยังทำงานเจอกันอาทิตย์หนึ่งก็สี่วันถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติเหมือนเดิมค่ะ
ต้องยอมรับว่าหน้าอกหน้าใจรับทรัพย์จริงๆค่ะสำหรับสาวเซ็กซี่เอมมี่อมรวรรณที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็เพิ่งจะคว้าเงินไปถึงเจ็ดหลักในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับน้ำหอมยี่ห้อหนึ่งแถมงานนี้ค่ะยังลงทุนสลัดผ้าเปลือยทั้งตัวเพื่อถ่ายแบบซะด้วยล่าสุดค่ะสาวเอมมี่ก็ออกมาเปิดเผยว่าการถ่ายแบบในครั้งนั้นไม่ได้ถอดจริงๆแต่เป็นแค่การ retouch เท่านั้นเองโดยไม่หวั่นกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะที่ทำทุกอย่างในตอนนี้ก็เพื่อครอบครัวและไม่คิดเทียบชั้นซุปเปอร์สตาร์เพราะรู้ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรค่ะ
เซ็กซี่แล้วเหรอคะเออ ก็ จริงๆก็เซ็กเซ็กซี่ถือว่าเซ็กซี่มากๆแล้วแหละเนาะเรียกว่าโป๊ไหมอะ โป๊เหรอเอมี่มองว่าสวยมากกว่า ก็ทำไปเพื่อครอบครัวค่ะแต่จริงๆแล้วเอมี่จะบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการถอดจริงนะคะเป็นการ retouch เอาค่ะก็ก็อยากให้ ผู้อ่าคนที่ดูตามสื่ออะไรเงี้ยก็ก็วันนี้เอมี่ก็จะมาบอกว่าเราเราไม่ได้เป็นการถอดจริงค่ะก็เป็นการ retouch ทั้งหมดเลยใช่ค่ะเจ็ดหลักเพราะว่าอ่าเจ้าของเนี่ยเจ้านายเอมี่เนี่ยนะคะพี่หนึ่งเอพิวเนี่ยก็เรารู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะแล้วก็พี่หนึ่งก็เป็นคนที่ให้ความเมตตาเอมี่มาโดยตลอดจนจนวันนี้พี่เขาทำธุรกิจของตัวเองแล้วขึ้นมาเป็นน้ำหอมเนี่ยเขาก็เลย ก็เลยต้องใช้ใช้งานน้องบ้างแล้วแหละแล้วก็พี่หนึ่งเป็นคนที่ดีกับเอมี่มากค่ะเขาเมตตาเอมี่มาตลอดแล้วก็ เขาบอกว่าไม่ได้ให้เอมี่นะให้ลูกให้หลานเขาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะจริงๆมีคนติดต่อเอมี่มาเยอะมากค่ะให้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 ถ่ายถอดแต่ว่า ค่าตัวก็เยอะด้วยเหมือนกันแต่คิดเยอะพี่พี่หนุ่ยไม่ให้รับบอกว่ายังยังยังพอก่อนแต่ว่าพอพอพี่หนึ่งเขาพูดปุ๊บ เราก็ตัดสินใจ say yes เลยเพราะว่าหนึ่งเราสนิทกันมากด้วยแล้วก็พี่เขาก็เมตตาเอมี่มาตลอด
และล่าสุดค่ะที่มีโรคจิตโพสต์ข้อความใน อินสตาแกรม ของเจ้าตัวในทำนองที่ว่าจะมาขโมยลูกงานนี้สาวเอมมี่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่รู้สึกตกใจมากรวมถึงวันเด็กที่ผ่านมาลูกของตนเองก็หายไปจริงๆแต่สุดท้ายก็หาเจอซึ่งต่อไปนี้คงจะต้องระมัดระวังมากขึ้นค่ะ
อ๋อใช่ค่ะคือวันดีคืนดีเราก็ลองย้อนดูคอมเมนต์ของของของแต่ละคนจนจนย้อนมาเจอรูปรูปหนึ่ง เขาเขาบอกว่าสักวันกูจะไปขโมยลูกมึงก็คือแบบว่าเอ้ยไม่ชอบเอมี่ด่าได้นะตีได้จะดักตีอะไรแล้วแต่เอมี่ไม่กลัวเลยทุกวันนี้ไม่เคยกลัวตายเลยอะแต่ว่าอะไรก็ได้อย่าอย่ามาทำอะไรกับลูกเอมี่แค่นั้นเองก็เมื่อวันเด็กล่าสุดค่ะลูกหาย <laughs> ที่เดอะมอลล์บางกะปิก็แบบร้องแม่มี่ก็ร้องไห้ทุกคนร้องไห้แบบคือหาจื้อหลิงไม่เจอหาลูกสาวคนเล็กไม่เจอเราก็คิดว่าสวนน้ำไหมเขาเล่นเล่นไปคือน้องลูกชายก็เล่นเกมก็ดูน้องไม่ไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราจะกลับบ้านเขาก็บอกว่าผมประกาศหาสองสองรอบแล้วไม่มีผู้ปกครองมารับพี่เชื่อไหมว่าคำพูดนั้นนะว่ากูจะขโมยลูกมึงอ่ะมันเข้ามาในหัวอะไรเงี้ยแล้วเราบอกทำไมเราสะเพร่าทำไมเรายังไม่ไปแจ้งความแล้วหรือเขาจะมาขโมยลูกเราจริงๆอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เจอพนักงานนะคะอุ้มลูกมาว่านี่ใช่ลูกคุณไหมแบบพี่เชื่อไหมว่าแบบโอ้โหแบบ คนเป็นแม่อะ
พร้อมกันนี้ค่ะเจ้าตัวยังประกาศว่าอยากจะ up size จาก เจ็ดร้อยซีซีไป หนึ่งพัน ซีซี แต่ตอนนี้ยังไม่มีคลินิกไหนทำให้เพราะว่าเสี่ยงเกินไปซึ่งโดยส่วนตัวค่ะเป็นคนที่ชอบหน้าอกใหญ่ๆอยู่แล้วและไม่หวั่นคนมองในแง่ลบเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ
หมอที่คลินิกที่เอมี่เป็นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ค่ะ ก็ประกาศตอนนี้เลยนะคะว่ามีคลินิกไหนที่อยากจะรับ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ <laughs> บอกเอมี่ได้เลยติดต่อพี่หนุ่ยมาได้เลย <laughs> ไม่รู้โรคจิตมั้งก็อย่างที่บอกคนมันมันชอบไม่เหมือนกันบางคนก็ชอบบ้านชอบรถชอบผู้ชายหล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอมี่ชอบ <laughs> ชอบหน้าอกใหญ่อ่ะใครจะว่าโรคจิตก็ช่างเหอะก็ต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้ว <laughs> ไม่เขาจะต้องไม่เขาจะได้ไม่มีข่าวแบบว่า แบบกับผู้หญิงอื่นอีกแล้วไงเบื่อแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ชอบค่ะโรคจิตบอกไปเลยว่าตัวเองชอบชอบชอบหน้าอกใหญ่ๆแต่เอมี่เชื่อว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละไม่น่าจะมีเพราะว่าประกาศไปนานแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่น่าจะทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กลัวว่าเอมี่จะไม่ฟื้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาอันตรายเพราะว่าถ้าถ้าผ่าตัดครั้งนี้คือครั้งที่สี่แล้ว
เตรียมตัวที่จะควงแฟนสาวเกลเวทกาเข้าสู่พิธีมั่นในเรื่องงามยามดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือหนุ่มแมนการิน ที่เจ้าตัวก็บอกว่าเรือนหอของเขาในตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนบรรยากาศภายในงานก็อยากจะให้อบอุ่นเป็นกันเอง ด้านงานฉลองมงคลสมรสเจ้าตัวก็บอกเลยว่าไม่เกินปีนี้อย่างแน่นอน พร้อมกับบอกว่าหลังจากแต่งงานแล้วก็ไฟเขียวเต็มที่ที่จะเตรียมปั๊มทายาททันทีค่ะ
ครับตอนนี้ก็บ้านก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยไปนะครับก็จะเริ่มมีงานมั่นกันนะครับก็ประมาณช่วงปลายมีนาครับผม เรามั่นที่บ้านครับเป็นงานเล็กๆนะครับอบอุ่นสบายๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การอยากรวมตัวคนที่เรารักอยู่ด้วยกันนะครับเป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทกันนะครับก็เป็นงานแบบปาร์ตี้ในสวนนะครับเป็นแบบ ตรีมน่ารักน่ารักหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการวางแผนนะครับบ้านเพิ่งเสร็จทุกอย่างก็เริ่มรันได้ครับนะครับปลายปีมีนาคงจะได้มีข่าวดีเกี่ยวกับงานมั่นครับก็ พยายามหาข้อมูลกันอยู่ครับตอนนี้แล้วก็วางธีมกันนะครับรวมไปถึงเกี่ยวกับการจัดคอนเซปต์นะครับของของของงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งต่างๆด้วยนะครับซึ่งช่วงนี้ก็จะวุ่นนิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้งานออกมาน่ารักอบอุ่นที่สุดครับตื่นเต้นครับแล้วก็กังวลใจในส่วนของการเตรียมพร้อมด้วยเพราะว่าจริงๆเวลาก็ไม่ได้เยอะมากครับเราก็อยากทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมาน่ารักและก็อบอุ่นที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ผมกับเกลก็พยายามจะวางแผนในส่วนนี้กันให้เต็มที่ครับก็อยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจกันด้วยครับก็คิดว่าคงจะไม่ไม่เกินปีนี้ครับอยากให้มันเสร็จสิ้นภายในปีห้าเก้าซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่ดีด้วยครับแล้วก็หลายๆคู่เขาก็เริ่มแบบสละโสดกันหลายๆคู่ก็เริ่มแบบมีน้องกันแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่อยากจะให้แบบ หลุดพ้นปีนี้อยากให้เป็นปีที่ดีสำหรับเราด้วยครับจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นนะครับถ้าเกิดพร้อมก็มาได้เลยครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ก็อยากมีอยู่แล้วครับอายุก็มากแล้วนะครับตัวผมเองผมก็อยากจะแบบมีมีน้องแล้ว
กลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ในปีนี้ถือว่าพิเศษสุดๆ เพราะจะรวบรวมความบันเทิงจากศิลปินชื่อดัง ทั้งในและต่างประเทศกว่า หกสิบ วงด้วยกัน ซึ่งบรรยากาศภายในงานแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ ก็มีศิลปินเสียงดี อย่างว่านและโบกี้เดอะวอยซ์มาโชว์พลังเสียงพร้อมกับดนตรีเพราะๆและก็ยังมีนักแสดงหนุ่มกันชุนหวัฒน์มาร่วมช่วยขายเสื้อที่ออกแบบโดยสิงโตนำโชค แฟร์กันดลและวง ทเวนตี้ไฟว์ Hours เพื่อหารายได้ร่วมสนับสนุนนักศึกษาที่สนใจทำเวิร์กช็อปเรียนรู้ด้านดนตรีแจ๊ส ส่วนใครที่สนใจดนตรีแจ๊สค่ะไม่ควรพลาดกับงานนี้ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครั้งนี้ก็เป็นเป็น ที ไอ เจ ซี สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ Thailand International Jazz Conference เทศกาลดนตรีแจ๊สเพื่อการเรียนรู้ สองศูนย์หนึ่งหก ก็จะจัดขึ้นในวันศุกร์ถึงอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็จัดที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวแจ๊สนะครับที่ชอบดนตรีหรือแม้กระทั่งว่าเป็นคนที่รักดนตรี แต่ว่าอาจจะไม่ได้ อาจจะเพิ่งสนใจดนตรีแจ๊สหรืออะไรประมาณแบบนี้เรียกว่ามากันให้หมดเลยครับแห่กันมาเลยครับเพราะว่ามันเยี่ยมมากเลยมันยอดมาก
ผมเหรอครับพวกผมเหรอครับ
อ่า
พวกเราก็มาช่วยกันเรียกว่าขายเสื้อฮะเพราะว่าเสื้อนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการของเรา
ขายเสื้อ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าอ่า เงินทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปสมทบทุนเรียกว่าการให้
ให้น้องต่างจังหวัดใช่ที่ไม่มีโอกาสเข้ามาเวิร์กช็อปในกรุงเทพค่ะ
น้องๆเวิร์กช็อปใช่ครับเวิร์กช็อป ใช่ครับกับศิลปินแจ๊สระดับโลกแน่นอนครับ
อืมครับ
ครับก็ต้องบอกเลยว่าชื่อแต่ละคนศิลปินที่มาเนี่ยไม่ได้แบบว่า เรียกว่าหาดูหาฟังกันได้ง่ายๆครับใครมีโอกาสใครมีเวลาว่างก็อยากให้มากันเยอะๆนะฮะ
ใช่
อืม
แล้วก็เสื้อก็หาซื้อได้ตาม Facebook แล้วก็หรือว่าทางช่องทางต่างๆ
อืม ครับผม
นะครับผมสมทบทุนช่วยกันครับ